พี่สายสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
ถ้าเปิดมือมาจะรู้เลยว่าต้องโดน นี่
โอ้พิมพ์ใหญ่
เป็นไงเป็นไง
เออพี่
เป็นไง
เข้าในด้วยนะเข้าในพี่เข้าในเข้าในเลย
ข้างในดีกว่า ถึงจะต้องข้างในเลย
นั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลยนั่งพื้นเลยตรงนี้
ดูให้เต็มที่เลย
ดูก่อนดูก่อน
ซื้อให้รู้จักไปทีพี่
อุ้ยออมมือหน่อยสิพี่ช่วงนี้
ซื้อให้รู้จักเลย
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
เอา สี่แสนห้า
ไม่ราคามันโหดร้ายสำหรับผมขนาดนั้นนะพี่
ที่หนึ่งพี่ที่หนึ่ง
โอ้โหข้ามสี่สิบได้ไหมพี่
ตัวเลขดีกว่าเออง่ายๆตัวเลขดีกว่าพี่ อยู่ที่ตัวเลขพี่เลย
สี่สิบทั่วเลยพี่อ่ะผมซื้อดีสุดแล้วพี่
สี่สิบสามแล้วกันพี่สามมันลดเยอะไป สี่สามแล้วกัน สี่สามแล้วกัน
นี่จะต่อซื้อนะพี่ต่อได้เสียเลยนะเนี่ย
สี่สามแล้วกัน
เอาสี่เบสแล้วกันพี่อะขยับไป
สี่สองห้า
โอ้โหขยับน้อยน้อยมากเลยเอาสี่เบสหน้าพี่ผมไหวนะนะให้ผมเถอะ
อีกห้าพันแล้วกัน
ขอผมได้ไหมพี่ขอได้ไหมล่ะ
เออพี่หมูมาดูปะทะกันเนี่ย
ขอได้ไหมพี่
ฮะ
สี่เบสนะสี่เบสสี่เบส
อีกห้าพันไม่ได้หรอ
ขอน้องเถอะพี่ขอน้องเถอะนะนะผมซื้อเพราะชอบเฉยๆโหราคาแบบนี้มัน
จัด
หาคนซื้อยากนะ
จัดไปจัดไป สี่สิบเอ็ด
พี่คุณคุณ เหลือเท่าไหร่ คุณนาโอมาสามพันพี่
โอเคพี่สารขอบคุณครับ
ครับจริงๆพี่
ไว้มาเสิร์ฟ
เสิร์ฟแต่ละดอก
ผมไม่อยากจะพูดว่าผมซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวจะดราม่าอีก